คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมา unbox ของช้อปปิ้งที่เพิ่งไปช็อปมาล่าสุดเลยจาก Celine ถ้าใครตามอยู่ใน ไอ จี อาจจะเห็นไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะกล่องถุงใหญ่อันนี้เนาะก็เดี๋ยวมา unbox สองถุงให้ดูพร้อมกันไปเลย จีภูมิแพ้ขึ้นนะคะ เสียงก็จะแบบขึ้นจมูกนิดนึง เริ่มที่ถุงเล็กขออนุญาตลงล่างก่อน หนักมาก จริงๆ ถุงเนี้ยจีแอบ unbox ไปรอบนึงแล้วนะคะ ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูใน Reels แล้วก็ใน TikTok แล้วก็ YouTube Short อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่ายังไม่ได้เอาออกมาสะพายจริงจังนะคะ ซื้อรอบนี้ได้กล่องนะทุกคน รอบที่แล้วจีซื้ออ่าถ้าใครได้ดูอันที่เป็นคลาสสิกนะคะ แต่ว่าเป็นโอ Celine อันนั้นไม่มีกล่องให้นะนั้นแสนกว่าบาทนะคะ แต่ใบนี้ราคาน่ารักกว่าเยอะเลย แต่ว่าได้กล่องด้วยทัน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  มีใส่ใบเสร็จไว้นะคะหนึ่งคิดว่าน่าจะดูออกแล้วนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋านะทุกคนจะบอกว่าเป็นคอลเลกชันใหม่เลยนะคะนี่สายพร้อมยังหนึ่งสองสามจริงๆจริงไม่รู้หรอกว่าเป็นคอลเลกชันใหม่ทุกคนแต่ว่าพอลง story ไปแล้วคือแบบแตกแตนมากนะคะ ทุกคนบอกว่าเพิ่งเข้าเว็บเลยแล้วก็เพิ่งเห็นเลยจีก็เลยตามน้องมานะคะ อันนี้เป็นไซส์มินิเนาะจีจำไม่ได้ว่าชื่อรุ่นเต็มๆว่าอะไรเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ มี detail เป็นแบบขนเหมือนตุ๊กตาหมีอะทุกคนสีอันนี้คือสี camel นะคะ มันจะมีอีกสีด้วยที่เป็นสีอ่อนเดี๋ยว insert ภาพให้ดูแต่ว่าส่วนตัวจีรู้สึกว่าสีเนี้ยมันเข้ากับสายหนังแล้วก็มีความเป็น Celine จีซื้อ Celine สีน้ำตาลอีกแล้ว คือจีไม่มี Celine สีอื่นเลยนอกจากสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ถ้าใครตามจีมานานจะรู้ว่าจีเป็นคนที่ไม่ค่อยชื่นชอบโลโก้ที่เป็นตัวใหม่ของ Celine นี้เท่าไหร่จริงๆเป็นวินเทจโลโก้เก่าแล้วเขาเอามาทำใหม่ใช่ไหมเราอะมีความชอบความเอ่อใช้คำว่าอะไรดีมินิมอลของโอ Celine มากๆนะคะ แต่ว่าใดๆก็คือพอเจอขนแบบนี้เข้าไปเรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นกระเป๋าแบบ everyday ที่น่ารักแล้วก็ราคากำลังดีนะคะ ไม่แรงจนเกินไปด้วย นอกจากเรื่องของผ้าที่เป็นขนแบบนี้นะคะ ก็คือทาด้าน้องเป็นสายหนังทุกคนขออนุญาตแกะ คือตอนแรกอะใบเนี้ยมันโชว์อยู่ในตู้ใช่ไหมเพราะว่ามันเหมือนเป็นคอลเลกชันใหม่เพิ่งเข้านะคะ เขาไม่ได้ใส่สายไว้ให้เราดูก็คิดว่าเอ้ยใบเล็กก็คงเป็นสายโซ่หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่สายหนังแล้วด้วยความที่มันเป็นผ้าขนด้วยเลยแต่พอขอพี่เขาดูนะคะ ก็คือเป็นสายหนังพอเห็นเป็นสายหนังสีเดียวกับผ้าจบแล้วทุกคนยังไงน้องก็ต้องกลับบ้านกับจีนะคะน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูประกอบร่าง ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะจีไม่ได้ตั้งใจจะไปช็อปกระเป๋านะคะ เราตั้งใจไปช็อปอีกถุงนึงก็คือรองเท้านะ แต่ว่าก็เห็นใบนี้พอดีก็เลยแบบเกินต้านนะทุกคนรู้สึกว่าต้องรับน้องกลับบ้านตามสไตล์ Celine นะคะ ที่คล้องสายก็จะอยู่ด้านในตรงฝากระเป๋าแบบนี้แล้วก็ เขาจะเป็นแปะแบบ ซึกแบบนี้ ตรงฝาปิดตรงนี้มันเหมือนจะเป็นแม่เหล็กนะคะ แต่มันไม่ใช่แม่เหล็กซะทีเดียวอะทุกคนมันมีความเป็นตุ่มๆแบบนี้ คือจีอะไม่มี Celine รุ่นที่เป็นโลโก้อันนี้เลยนะคะ เพราะว่าชอบความอ่าโอ Celine มากกว่านะคะ ที่ไม่มีโลโก้เลยเราเลยไม่ได้แบบเคยใช้ตัวที่เป็นโลโก้นี้กดลงไปนิดนึง พอเป็นสายหนังใช่ไหมทุกคนมันก็จะปรับระดับได้นะคะ อันนี้ปรับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จีชอบปรับอยู่ที่ระดับที่สองนะเรารู้สึกว่ามันสะพายเราพอดี ถ้าใครชอบยาวหน่อยแบบคล่องตัวหน่อยก็ปรับเป็นแบบระดับสามได้มันกำลังดีนะคะ เห็นมันใบเล็กแบบนี้แต่มันใส่ของได้เยอะนะ เดี๋ยวจีลองใส่ให้ดู อันนี้คือลิปแบบไซส์ปกติเลยนะลิปสองก็ยังใส่ได้เนี่ยแบบเหลือๆกุญแจรถไปอีกมันก็จะมีความว่า ถือว่าใส่ได้เยอะกว่าที่คิดนะคะ แล้วก็จริงๆชีวิตเราก็ใช้อยู่แค่นี้แล้วนะ เพราะว่ามือถือก็จะถือติดมือนะคะ ไม่ค่อยแบบใส่เท่าไหร่เนี่ย ตรงนู้นตรงนี้อะทุกคนดูสิ น่ารักแบบมีความ everyday เนอะน่ารักมากๆเลย เหมาะกับลุคแบบ casual ไปเดิน เจ เจ ได้ ไปแบบพารากอนก็ได้ หรือจริงๆจะถือแบบออกงานก็ยังได้เลยนะคะ แล้วพอน้องเป็นผ้าขนๆแบบนี้จีรู้สึกว่ามันไม่ได้ต้องดูแลแบบมากมายเท่าไหร่นะคะ ไม่ต้องกลัวเป็นลงเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย แอบเอามาเทียบสีให้ดูนะคะ เป็นน้ำตาลก็จริงแต่ว่าคนละเฉดเลย อย่างอันเนี้ยเป็นโอ Celine จริงๆอันเนี้ยเป็นน้ำตาลที่ถูกใจจีที่สุดนะ มันมีความเอ่อเข้มหน่อย ใบนี้จริงๆก้ำกึ่งนะ มีความน้ำตาล แต่ก็มีความส้มนะคะ มีความแบบอิดๆเนาะ ใบนี้ก็เป็นอีกใบที่จีใช้บ่อยนะคะ ถือได้ทุกลุคเลย หิ้วก็ได้สะพายไหล่ก็ได้นะคะ ได้มาจากที่ปารีสใครอยากได้รีวิวแบบใบนี้เต็มๆก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ เดี๋ยวเผื่อทำคลิปแยกให้สามไซส์สามสีเรียงกันไปเลย ใบนี้จีเคยทำคลิปแยกไว้แล้วเผื่อใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูได้นะ เป็นหนึ่งในลูกรักของจีมากๆนะคะ ไม่ค่อยได้ถือเพราะว่ากลัวน้องเป็นรอยน้องแบบ discon ไปแล้วไม่มีขายแล้ว สะพายขึ้นบ่าก็จะได้ประมาณนี้ น่ารักนะ นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงโอเคขอมือด้วยโอเคอ่ะ แล้วนั่งลงค่ะ เขาต้องมีแท่นนอนของเขานะคะ เก่งมากโอเคใบนี้จีได้มาจากช็อป M Quartier นะคะ จริงๆจีชอบไป Celine ที่ M Quartier เพราะว่ารู้สึกว่าของครบดีแล้วก็พี่ พี เอส เอ น่ารักนะ ราคาที่จีโดนมานะคะ ก็คือตามหน้าเว็บเลยทุกคน ห้าหมื่นห้าพัน บาทจีว่าเป็นราคาที่ไม่ได้เบาแล้วก็ไม่ได้แรงจนเกินไปนะคะ ยังแบบจับต้องได้เนาะคือด้านในเขาอะก็ยัง <laughs> เมโล คือด้านในของตัวกระเป๋าอะเขาก็ยังเป็นหนังทั้งใบเหมือนกันนะคะ ไม่ได้แบบเป็นผ้าธรรมดานะ ห้าหมื่น มันก็ยังแบบเออโอเคอยู่ไซส์ก็อย่างที่บอกว่ามันเล็กแต่ว่ามันใส่ของได้มากกว่าที่คิดใครชอบก็ไปตามได้ไม่แน่ใจว่ายังมีไหมจริงๆตอนจีไปช็อปเขาบอกว่าสีเนี้ยเหลือแค่สองใบในช็อปอีกสีหนึ่งอะเหลือแค่ใบเดียวนะคะ แต่ว่าของอาจจะเข้ามาแล้วก็ได้แคปรูปนี้ไปให้พี่ เอส เอ ดูก็ได้ ดูโลดิมานั่งโชว์ตูดอยู่ตรงนี้ โอเคโอเค ต้องเดินซิกแซกด้วยเนี่ยแกะอีกถุงกันดีกว่าใบนี้ก็ใส่ของไว้เลยละกันถือเลยนะคะมาแกะถุงใหญ่กันอันนี้เกริ่นไปแล้วแหละว่าเป็นรองเท้า ให้ทายเล่นๆดีกว่าว่าจีตำอะไรมากดหนึ่งรองเท้า sandal กดสองลูเฟอร์ที่เป็นหนังกดสาม sneaker จริงๆไม่น่ายากเพราะว่าลูเฟอร์เพิ่งตำมาจากทริปญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็จะต้องเป็น sneaker แน่นอนตันทดา ถ้าใครอยู่กับจีมานานนะคะก็จะรู้ว่าจีเป็นคนที่ชื่นชอบรองเท้าผ้าใบสีขาวมากๆแทบจะทุกวันที่มัน everyday จะใส่แค่รองเท้าสีขาวผ้าใบสีขาวจีมีค่อนข้างเยอะมากเลยทุกคนแล้วก็มีซ้ำค่อนข้างเยอะเลยนะคะที่ตัดสินใจตามคู่นี้เลย สวยไหมจีเป็นคนชอบใส่ Nike Air Force One มากๆนะคะแล้วก็ตั้งใจจะซื้อซ้ำอยู่แล้วแหละแต่ทีเนี้ยมาเห็นน้อง Celine คู่นี้ก่อนปกติอะจริงๆก็ไม่ได้สนใจแหละมันน่าจะมีมานานแล้วนะคะเห็นคู่นี้ในช็อปพอดีนะคะก็เลยเฮ้ยจริงๆเราชอบใส่ทรงนี้มากๆอะ Celine ก็ดูน่าจะเป็น choice หนึ่งที่ซื้อมาใส่แล้วจะคุ้มค่ากับราคานะคะเลยใช้เวลาตัดสินใจแบบไม่กี่วันอะทุกคนแล้วก็เดินเข้าช็อปไปแล้วมีไซส์พอดีนะคะก็เลยตามน้องกลับมาเลยกะว่าเอาไว้ใส่เฉพาะวันที่รู้สึกว่าอาจจะต้องไปที่ที่พิเศษหน่อยอาจจะไม่ได้ใส่ลุยอะไรขนาดนั้นเพราะว่า เสียดายตังค์นิดนึงไม่คิดว่าแบบจะซื้อรองเท้าผ้าใบเป็นหมื่นเหมือนกันแต่นั่นแหละทุกคนมันมีความน่ารักอยู่นะคะเขาจะมีถุงผ้าแยกมาให้แบบข้างละถุงเลยนะคะมีเชือกรองเท้าให้มาเพิ่มด้วยนะคะสำรองอาจจะยังไม่ได้ใส่ให้ดูนะเพราะว่า เอออยู่บ้านนะคะน้องจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะแสงมันค่อนข้างจ้าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วแล้วเราถ่ายคลิปด้วยใช้ไฟสตูนะคะมันก็จะมีความจ้านิดนึงแต่ detail หลักๆที่จีชอบเลยก็คือความไม่ตะโกนเท่าไหร่นี่แหละอาจจะมีตะโกนตรงหลังส้นนิดนึงว่า Celine นะคะซึ่งก็ไม่ได้มากมายอะไรปกติใส่ขายาวอยู่แล้วมันก็มองไม่เห็นหรอกข้างๆก็จะมีตัวหนังสือเขียนว่า Celine ตรงนี้ส้นเท้าก็มี Celine แต่ไม่รู้ใครจะเห็นเนาะฝาอันนี้ที่ผูกเชือกก็มี Celine ข้างในก็มี Celine ใส่ออกมาจริงๆถ้าไม่ได้เห็นส้นรองเท้าก็ไม่รู้หรอกว่า Celine ทุกคนซึ่งจีชอบความที่ไม่รู้เนี่ยแหละเรารู้สึกว่าเรารู้คนเดียวได้ไม่เป็นไรนะคะว่าไงคะลูกจะเอาได้เหรอคะผมเขี้ยวจริงเลยแย่งซีนมามีทุกคลิปเลยนะออกกล้องทุกคลิปถ้าไม่อุ้มขึ้นมาบนโต๊ะเมื่อกี้ก็คือนั่งว่ายอยู่ในข้อกันทุกคนอยากขึ้นโต๊ะก็ขึ้นมาอ้าวนั่งอีกนั่งไปอีกเราก็จะรีวิวแบบนี้นะคะไม่เป็นไรหลายคนทักมาถามว่าใส่แล้วเจ็บไหมแข็งไหมคือเราอะลองแค่ในช็อปแล้วก็เดินเล่นแค่ในช็อปเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งหรือว่าเจ็บนะเดี๋ยวจีไปลอง one day กับคู่นี้แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่าเจ็บไหมแข็งไหมหรือยังไงคู่นี้ก็คือช็อป เอ็มควอเทียเหมือนกันนะคะโดนมา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเผื่อว่าใครแบบเล็งๆอยู่ช่วงนี้อันนี้ก็เป็นสอง item ที่จีคิดว่าตามเราน่าจะใช้คุ้มนะเผื่อว่าใครไม่มี plan ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยเนาะช็อปในไทยช่วงนี้มันก็จะมีพวกโปรบัตรเครดิตโปรห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะอย่างจีช็อปรอบนี้มาที่ เอ็มควอเทียใช่ไหมจีก็ไปแลกคูปองมาได้อีกประมาณ หกพัน บาทนะคะสามารถช็อปในช็อปแบบแบรนด์เนมอะไรได้หมดเลยอันนี้ห้างไม่ได้สปอนนะคะมาแบบแชร์ให้ฟังเนาะเผื่อว่าใครไม่ได้มีแผนไปเที่ยวก็ช็อปในไทยแก้ขัดไปก่อนได้นะคะหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้พูดเยอะหรอ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปก่อนแล้วบ๊ายบายตัวนี้ก็ช็อปมาจากเกาหลีค่ะอายุสองขวบต้องโผล่หน้ามาทุกคลิปไปเลยยายโลก